ฮะ
หลายคนทักว่า
ผอมลง ผอมลง
หอม
ผอมลงหลายคนเป็นห่วงว่าผอมลง
นายผอมลงเยอะมาก
ใช่ก็จริงๆคุมน้ำหนักมาสักพักแล้วใช่เรามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรโปรเจกต์ตอนปลายปีครับผมแต่แต่ยังไม่บอก
จะเป่งร่างทองเหรอ
จะเป็นร่างทองอีกคนเหรอ
เป่งร่างทองอีกคนนึงเหรอ
เดี๋ยวรอติดตาม
อุ้ย
รอติดตาม
คือเป็นเป็นความตั้งใจที่เราจะลีนตัวเองอยู่แล้วพอดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เราทำมาสักพักแล้วครับผมควบคุมน้ำหนักตัวเองมาสักพักแล้ว
หายไปกี่โลแล้วคะตอนนี้
จุ๊
เอา
อ๋อ
เดี๋ยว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 มีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
คือ ลดเพราะงาน
เป็นเป้าหมายชีวิตของตัวเองดีกว่าเรียกว่าเป้าหมายชีวิตของตัวเอง
แต่คนก็เหมือนไปโป
ร่างทองมาแน่ๆ
อะไรนะ
ร่างทองมาแน่
รอดู
เดี๋ยวรอดู <laughs> รอดูก่อนยังไม่บอกยังไม่บอก
คือแปลว่าจริงๆเป็นความตั้งใจตั้งแต่ช่วง
สักพักแล้วหลายเดือนแล้วครับหลายเดือนเลยครับผมก็ควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายแล้วก็หลับพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันเราผอมช่วงนี้คนก็เลยคิดว่าแบบอาจจะเป็นผลมาจาก
เป็นห่วง
อ๋อ
ตอนสภาพหัวใจ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับทุกความเป็นห่วงเลยครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับกินกินอิ่มอยู่
แสดงว่านายก็เห็นคอมเมนต์ที่คนเราเป็นห่วงเราในเรื่องแบบว่าเออเอออะไรอย่างนี้ใช่
เออผอมลง
ภาพจิตใจ
ไหมคะ
ส่วนส่วนใหญ่จะเจอตัวจริงแล้วก็ทักซะมากกว่าว่าแบบโอ้ยผอมลงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
อ่า
ซึ่งมีคนเข้ามาทักเรื่องนี้เยอะแค่ไหนคะ
ก็เอ่อ หลังๆนานๆออกจากบ้านก็เจอเขาก็ไม่ได้เจอนานก็ทักไปทำงานไปอะไรก็เป็นเรื่องปกติ
ส่วนใหญ่แบบมาแบบให้กำลังใจหรือว่าได้ถามไหมคะว่าลดทำไมหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าเราต้องอธิบายว่าอ๋อผมตั้งใจลดอยู่แล้ว
อ๋อไม่ไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก <laughs> แต่ว่า ก็ทุกคนก็ก็ถามเป็นด้วยความเป็นห่วงเราก็เออขอบคุณมากเลยที่แบบยังยังคิดถึงเรายังนึกถึงเรา
งั้น
แล้วจริงๆตอนนี้สภาพจิตใจของนายเรียกว่าใกล้เต็มร้อยหรือยังคะหรือว่ายัง
ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆดูแลตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ตอนนี้คือเรียกว่าถ้าถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
อย่าอย่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอย่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลย
ยังยังได้คุยกับเอิร์ธ
ไม่ได้คุยไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยไม่ได้เจอ
ใช่ก็ทำงานอย่างเดียวเลยครับผมก็มีถ่ายโฆษณามีช่วงนี้ถ่ายเอ่อโปรโมทหนังก็จะเดินสายโปรโมทอย่างเดียวเลย
เหมือนงานช่วยฮิวใจให้เราแบบไม่ต้องคิดเยอะเลย
ใช่ก็ดีครับทำงานทำงานเรื่อยๆทำตลอดยาวๆเลยตอนนี้
แต่ดู ดูเหมือนตอนนายก็ยังมี ยังกังวลยังดูหน้าตาเครียด
กังวลอะไร
อืมมันก็เป็นปกติแหละของชีวิตมนุษย์เราก็น่าต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อยๆดูแลร่างกายหัวใจดูแลเอ่อสภาพทุกอย่างของเราอย่างเงี้ยก็ โอบกอดตัวเองเยอะๆไว้ก่อน
เรียกเรียกว่าใกล้ move on ได้หรือยัง
move on กับหนังมานะแมนก่อนตอนนี้
โอ้ ไปกันมานะแม่
<laughs> ไปมานะแมนตอนนี้ก็เป็นอย่างเดียวที่เราแบบผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดแล้วอยู่ในช่วงที่เราเล่นละครบู๊สองอันพร้อมกันช่วงที่เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็
โฟกัส
เออวันนี้มันผลผลิตของเรามันออกมาสู่สาธารณชนให้ได้ดูแล้วก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลย
ตอนนี้คุณนายมาโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
การกลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งมันเป็นยังไงมันคุ้น ชินหรือยังหรืออะไร
ทุกวันนี้ก็ยังเจอหน้าผู้จัดการ <laughs> เจอหน้า ทีมงานของผมเจอหน้าพี่ๆทุกคนเลยก็
อ่า
ก็ ดีอ่ะเหมือนแบบทุกคนก็ชวนคุยชวนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับขอบคุณทุกคนมากๆอะไรนะ
โทรศัพท์มันเงียบเหงาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครได้แชทหา
อะไรนะ
แต่โทรศัพท์มันเงียบเหงาไม่มีใครได้แชทหา
มันมันเงียบเหงา
แชทเรื่องบ้านเนี่ยตามตามตามเรื่องบ้านตลอดเลยแล้วก็เดี๋ยว
อ่า
อ๋อ
ใกล้จะถ่าย YouTube แล้ว
คุยกับช่างแทน
คุยช่างคุยช่างเดินลงมาช่างโบกปูนอยู่ก็พี่เหนื่อยไหมวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงแสดงว่าวิธี
เออวิถีชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไป
วิถีชีวิตก็ ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าเราก็โฟกัสอย่างอื่นเพิ่มขึ้น
ก็เปลี่ยนไปแหละแต่ก็
อืม
เราก็ตั้งใจทำทุกอย่างที่ตอนนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้น
พี่ขอย้อนถามคือตอนนั้นมันมีเรื่องของการที่ว่านายขายรถแล้วอย่างเงี้ยแล้วพี่น็อตออกมาบอกว่าเหตุผลของการขายรถของนาย
พี่น็อตพี่น็อตวอ
บอกใช่
อ๋ออ่า
ว่าขายรถเพราะเราอยากที่จะเอาเงินไปทุ่มเทเรื่องบ้าน
ใช่ใช่
เออ
จริงๆผมก็อย่างที่ที่ผมให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็เป็นตามนั้นเรียบร้อยทุกอย่างเลยไม่ไม่ได้มีข้อความอะไรบิดเบือน
แปลว่าคือสิ่งที่นายขายออกไปมันไม่ได้มี ผลว่าการเอาไปใช้อย่างอื่น
ไม่มีเป็นตามที่ผมบอกเลยก็คือเรื่องบ้าน
ส่วนใหญ่
นั่นแหละครับผม
แล้วความรักหลังจากนี้นายมองยังไงบ้างว่าแบบเราจะกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างไรไหมหรืออะไร
ความรักยังเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สวยงามอยู่ก็ตอนนี้ก็ดูแลตัวเอง อันดับหนึ่ง
แต่ว่าก็ยังอยู่คนเดียวก่อน
โอบกอดตัวเองเยอะๆก่อนดูแลตัวเองเยอะๆ
ตอนนี้อะไรที่ทำให้พี่นายยิ้มได้
คนที่มาดูมานะแมนแล้วมี feedback
เอ้ย
เออ บอกไปว่าถ้า
ผมอยากผมอยากให้พี่ทำให้ผมยิ้มได้
อ้า
อ๋อ
พี่
ถ้านายถ้านายจะยิ้มได้ก็คือทุกคนต้องมาดูหนัง
ใช่ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจทางผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วกัน
เขาขายเก่งมาก
โอ้ นาทีนี้เราต้องขาย
เออเราขาย
เลิศอ่ะ
ใช่ โอเคครับ
อ่ะ
ได้เดี๋ยวมีเข้าดูโลกันไหมครับรอบสองทุ่ม
ได้งั้นมีกี่รอบ
โอเคได้ครับขอบคุณมากเลยนะ
ถ่ายรูปกัน
นะ
ครับขอบคุณมากเลยนะคร
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ั บ
ที่จะทำให้นายยิ้มได้ค่ะ